สะบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้โอ้ยแมงวันกินข้าวกับปิ้งกบพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีมีตำบักแตงพี่น้องตำบักแตงส้มผัก กุ่มพี่น้องอันนี้ก็แม่นผักกระโดนพี่น้องผักสลัด อันนี้ผักผักกระเดาพี่น้องเอ้ย เบิ่งปิ้งกบข่อยพี่น้อง จังใหม่ในจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตอนเที่ยงตอนเที่ยง กินข้าวเที่ยงนะมื้อนี้ เบิ่ง เอ้ย มาไผอยู่ใกล้ กินนำข่อยพี่น้อง ปิ้งใส่ใส่ใส่หัวกระเทียมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆหอมๆพี่น้อง เบิ่ง อืม ซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บปะ อืม ผักกระโดนพี่น้อง ข้าวเหนียว อืม ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย โอ้ยแมงวันขึ้นหลายแท้ อืม ผักสลัดนี่ก็ขม อืม กับส้มผักพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักปานหยัง การมักเผ็ดนะ อืม ส้มผักกุม อืม อืม คักปานหยังเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กับหมักเผ็ดนี่ มีปิ้งปลาพร้อม บรรยากาศคือฝนจะตกพี่น้องมื้อนี้ เป็นครึ้มๆ อืม กับตำมักแตงพี่น้องเอ้ยมันเข้ากันคักปานหยังนี่ สมผักกุมพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ย มันหวานหลาย ปิ้งลอกหนังพี่น้องเอ้ย ใส่อันหัวเทียม ใส่หัวกระเทียมพี่น้อง หอมปั่นหยังเลย แมงวันหลาย สิยาเลยพี่น้อง อืม เอาอีกก่อนทานอิ่มพี่น้อง จะคำหนึ่งกัน อืม ชอบครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปหน้าสิพาพี่พาน้องมากินก้อยกบพี่น้องสิก้อยกบ อืม สิอิ่มพันยังแซ่บอยู่ พี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี